สำบายดีพี่น้องทางนี้ก็เป็นหมอ กินหมากอยู่เป็นหยัง โอ้ย เสียก็บ่นุ่งจักเที่ย
ฮ้อนมึงได้เป็นเฮียพุ่นพี่น้อง
พ่อหมอกำลังเคี่ยวหมากเคี่ยวพลู
เป็นตัวแนวเดียวเนาะ
กินปันกินข้าวด้วยยำบ๊วยๆอยู่นั่น
กินหมากมามา
มากินหมากนำกัน
มา มานั่งตะบันหมากแล้วนั่งพูดกันใช่ไหมเอากินหมากแล้วพูดกัน
คือแต่ว่า พ่อพญาว่าคือแต่ว่า
หืมมา มาโมกินไหมลูกหืมกินหมากไหมเราหืมอร่อยเด้อ
น้ำโมงงเลย
อืม
เว้าหยังน้อติว่า ไปแบบชิวๆแล้วล่ะพ่อใหญ่มอด
สงสัยอยู่พัทยาวะ
ชิวๆไกลหน่อยไกลหน่อย อืม เป็นหยัง
ท้อง
เอ้ยเนาะจะไม่เว้าศัพท์ในก็บ่รู้เรื่องนำแหล้ว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับน้องนะโมโอ้ยตาเพิ่นกินข้าวแหมกินหลายๆดูมันสิได้ใหญ่
กินเบิดมื้อก็บ่ใหญ่เพิ่นน่ะโอ้เดี๋ยวบ่ขายอัน
<laughs> แม่หยังลูกคือเฮ็ดจั่งซั้น
กินกินว่ากินยากกินหมดเด้
<laughs> กินคำใหญ่ๆแหน่
อะไรค่ะ
<laughs>
แม่กินข้าวจ้ะ
กินหลายกินกิน
เอ้ยกินข้าวแล้วจ้ะ
กินเลยกินเลย จ้า <laughs>
มาตอง
แล้วแล้ว
ก็เป็นหยังดอก
เซาแล้วเซาแล้ว
กินข้าวแล้วจ้ะ
ที่เราได้ไปเนาะ ปากละอาทิตย์หนึงละ
โอ้ยน่ากิน <laughs>
เพราะนั่นจะไปเลาะตลาดอยู่มีแนวกินบ่
แต่ว่าหมู่แม่ว่าสิไปอยู่
เนี่ยเขาตั้งมาเนี่ย
เออ แต่ว่าตลาดทางหนึ่งก็อยู่
ตรงขาไม่รู้เลย
ตลาดอีหลี อืม สดสดเร็วๆสดน่ากินหลายๆมันกับข้าวเพิ่นแซ่บบ่ล่ะข้าวผัดเพิ่นนั่นน่ะหึ ซื้อมาเดี๋ยวนี้ติ
แม่มันกินกับมันกินกาแฟได้บ่
คือมา
กินได้มันสิเป็นหยัง อั่น แม่ไก่
อ้าปากกว้างๆ
ข้อยก็อยากอยาก
บ่เป็นหยังเดะล่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับเป็นไก่ เป็นหน่อไม้ของหมักของดองบ่ได้เกี่ยวกัน เออ เอ็มร้อยเอ็มหยังเรากินได้เบิดบ่เป็นหยังดอก
ก็ใจสิขาดแล้วข้อยอยากกินกาแฟ
ยายโดมว่ากินเครื่องชูกำลังได้บ่ว่าซั้น
ได้
เพิ่นว่าส้มปากพะนะ บ่เป็นหยังดอกมันบ่แม่น
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพ้อกาแฟตั้งแต่เป็นมานี่ข้อยบ่เซาบ่เซา
ของมักของดอง
อืมสวัสดีจ้ะ
อืม
เป่าตบเป่าไป
นี่ล่ะพ่อเป่าให้ กำลังกำลง <laughs>
มันสอดส่อง
ดำแล้ว อันเป็นที่แรกดำลงแล้ว
ยอมรับอยู่ว่าเจ็บแท้ๆมันสะบัด
อืม
คะแนนขึ้นกว่าแต่เก่าล่ะ
มันก็สิเซาปวดแล้วตั่วแม่ไก่ เซาปวด
เซาปวดแล้วแต่ว่ามัน
มีคันติ
แสบ
แสบ
มันสิมัน
แสบแสบคันคัน
ปลายประสาทมันสิอักเสบโดนเลยเดี๋ยวจ้ะคันมันเศร้าแล้ว
อืม กินยา
มันสิแบบจี๊ดตลอดเวลาเลย
เออ
เออมันสิเป็น
แล้วก็สิเดียดเออเดียดเออ
แม่นจ้ะมันสิคือจั่งอิหยังเบียดเราอะคือจั่งไฟช็อตอะ
แม่น
ขนาดเซาแล้วก็เป็นเดะ
แม่น
เป็นจี๊ดจี๊ดอยู่
มันกินเลิกเนาะ อั่นหมู่นี้มันกินเลิก
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าว่ากินฮอดกระดูกพู้นล่ะ
ปลายประสาทมันอักเสบเลยแล้วมันกิน
ถ้าลองคนเป็นเจ้าของหลับตรงนี้ไปใส่กันเบาเอา
ไอ้ก่อนนี่ทางนี้บ่บ่มีความรู้สึกเลยเซาแล้วความรู้สึกเบิดบ่มีเลยเหมือนเกาก็บ่เจ็บบ่มีความรู้สึกอิหยัง
อืม ตาย หิวตายแบบนี้ตายเลยติ
ไปเป่ามาสองมื้อก็เซา
มันเป็นนำอันช่วยเพื่อเส้นประสาทเนาะ
จ้ะ
ป๊าด คือเก่งแท้วะ คือเก่งแท้วะ กินข้าวเอาเองว่ะ
เอาหัวกับปั่นว่างั้น
สายไปอยู่เทิงบ่ ซดซดซดอีหล่าซดคำใหญ่ๆเด้อ
แม่กินข้าวแล้วจ้า
<laughs>
กดหมอนำแม่ลูก
เออ <laughs> ฟังท่าท่าเพิ่นเชียง
ร้อนนะ ร้อน ร้อนมากเลย
มันสิกินอยู่นั่นดูดให้แม่ดูดให้กินได้บ่ล่ะ
มากินเผ็ด
อืม ดูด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 แซ่บบ่
เผ็ดไหม
กินหลายๆล่ะกินหลายๆมันสิได้ผู้ใหญ่ๆคืออีแม่นั่นอีผู้น้อยคืออีพ่อหลายเถาะเว้ย
เผ็ดนะ ไม่เจ้าอีก
ไฟแล้วลุงยุทธต่อไฟแล้ว
เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะจอดได้ไหม เราจะจอดได้ไหม
ถึงอยู่
ได้ไหมนะโมได้ไหม เราจะจอดได้ไหม
อย่าดึงมาเค็งๆอีกติล่ะเถาะ พุ่นน่ะเหลือบักหลาย
มาทางปุ่นบ่ยังพี่
อันนี้ก็ได้
จีเอานะโมเอาไฟมาต่อมาแม่มนุ้ย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มันบ่ฮอดรถติ